อัสสลามุอะลัยกุม ขอความสันติสุขจงมีแด่เพื่อนๆพี่น้องชาวมุสลิมแล้วก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อน เอฟ ซี ร้านข้าวแกง ปักษ์ใต้มุสลิม พัทยาบังนกของเรานะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราได้มีโอกาสได้มาพบกันนะครับเพราะว่า วันนี้จะเป็นการ สอนวิธีการทำเมนูรสเด็ดที่มีชื่อของร้านของเรานะครับก็คือซุปหางวัวสูตรของบังนกนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำว่าขั้นตอนเป็นแบบไหนบ้างวัตถุดิบของท่านที่จะต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะครับแต่ขอเกริ่นสักนิดนึงนะครับว่าซุปหางวัวของ ทางร้านของเรานั้นเป็นซุปที่ทานอร่อยไม่มีมันมากนะครับสามารถที่ว่าทานแล้วนี่มีลูกค้าหลายๆท่าน ที่มาทานประจำที่ร้านเรา นะครับเป็นเมนูรสเด็ดนะครับที่ใครมาแล้วต้องทานนะครับบางคนมาจากกรุงเทพเวลาทานเสร็จก็ซื้อกลับ แม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในบ้านเรานี่ก็ในที่กรุงเทพก็มาทานบ่อยนะครับแล้วก็จะมีหลายๆท่านนะครับแม้กระทั่งข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองพัทยาเรานะครับก็มาทานที่นี่ประจำ ทั้งตำรวจทหารอัยการผู้พิพากษามีครบหมดครับที่นี่นะฮะยาวไปถึงข้างบนเลยครับมีนะครับฉะนั้นวันนี้บังนกจะมาสาธิตวิธีการทำนะครับเมนูรสเด็ดที่ใครๆก็รอว่าเมื่อไหร่ร้านบังนกจะสอนสูตรนี้สักทีเอาครับมาดูครับวัตถุดิบของเราครับก็จะมีนะครับอันนี้คือวัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียม นะครับหนึ่ง ตะไคร้ครับสองหัวข่าทุบนะครับต้องทุบสามหัวหอมหอมแดง นะครับแล้วก็นี่ครับกระเทียม นะครับกระเทียม แล้วก็นี่มีใบมะกรูด นะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมแล้วนี่ครับพริกสดต้องทิ่มลงไปทุบๆมะเขือเทศ นะครับอันนี้ครับมะเขือเทศต้องใส่ไม่ใส่ไม่ได้นะครับเกลือ น้ำตาล อันนี้คือวัตถุดิบที่จะต้องเตรียมนะครับแล้วก็จะมีนี่ครับ อะไรครับ ต้นผักชีหั่น นะครับ ก็จะมี อันนี้ครับกระเทียมนะครับเอาไปเจียวมาต้องใช้กระเทียมเจียวด้วย นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คืออะไรครับน้ำมะนาวครับน้ำมะนาว นะครับแล้วก็นี่ครับ พริกป่นต้องเตรียมไว้ด้วย นะครับอันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแบบเผ็ดแบบเปรี้ยวแบบจี๊ดแบบจ้าดแบบไหนนะครับอันนี้คือวัตถุดิบอ้าวละครับมาดูนี่ครับหางวัว อันนี้คือหางวัวที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับหลังจากเราเอาไปเอามาสดๆนะครับเดี๋ยวผมมีการสอนตั้งแต่เริ่มทำเลยว่าเริ่มต้นได้หางวัวมาแล้วต้องเอาทำแบบไหนเป็นขั้นตอนต่างๆนะครับวันนี้จะเป็นเมนูรสเด็ด นะครับสำหรับร้านข้าวแกงปักษ์ใต้มุสลิมพัทยาของบังนกวันนี้จะเป็นเมนูที่รสนะครับที่ว่าอร่อยจัดจ้านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มีเสี่ยหลายๆคนที่มาจากกรุงเทพเนี่ยต้องมาทานที่นี่นะครับเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะ สอนวิธีการขั้นตอนต่างๆนะครับเชิญพบกันด้านนอกเลยครับโอเคครับตอนนี้บังนกนะครับจะมาสอนวิธีการขั้นตอนทำซุปหางวัวนะครับว่าวิธีการมีอะไรบ้างนะครับเอาเรามาดูนะครับนี่ครับต้มน้ำน้ำนะครับในหม้อ นะครับต้มน้ำให้เดือดนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเริ่มมาใส่นะครับอุปกรณ์ นะครับมีอะไรบ้างครับวัตถุดิบ อ่านี่ครับหัวข่าทุบนะครับ นะครับแล้วก็ตามด้วยนี่ครับ กระเทียม นะครับกระเทียม เอาละครับอันนี้เขาเรียกว่า ตะไคร้นะครับต้องใส่ตะไคร้ถ่ายด้วยนะครับเนี่ยตะไคร้เห็นชัดอ่า ตะไคร้ หอมแดง หอมแดงนะครับหอมแดง แล้วมีอะไรครับ แล้วก็จะมีพริกแห้งพริกนะครับ พริกขี้หนูที่เราทุบมานะครับใส่ลงไป นะครับใส่ลงไปนะครับ แล้วตามด้วยอะไรครับ นี่ครับ มะเขือเทศใส่ลงไปก่อนเลยครับเพราะว่าต้องดับนะครับดับคาวนะครับ ใส่มะเขือเทศเรียบร้อยแล้วต่อไปครับนี่ครับ น้ำมะนาวนะครับต้องใส่น้ำมะนาวแล้วแต่เราจะเอาเปรี้ยวมาเปรี้ยวหนักเปรี้ยวน้อยแล้วแต่เรานะครับใส่ลงไปครับ ซุปหางวัวนะครับสูตรบังนก นะครับ แล้วก็ตามด้วยอะไรครับเกลือครับเกลือ ต้องใส่เกลือลงไปครับ เกลือ เอาละครับเดือดแล้วครับ ทีนี้นะครับเมื่อเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะต้องใส่ นะครับ นะครับน้ำเดือดแล้วครับ อ่าเราก็ต้องใส่ หางวัวนะครับที่เราทำมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยครับหางวัวสดใส่เป็นตอนลงไป นะครับใส่ซุปใส่หางวัวลงไปนะครับ นี่ครับกำลังเดือดเลยครับ ซุปหางวัวนะครับสูตรบังนกนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ซุปหางวัวนะครับ ซุปหางวัว พอเราใส่ตรงนั้นไอใส่ เนื้อหางวัวลงไปแล้วนะครับ เราก็คนสักพักนะครับคนให้มันเดือดให้มัน ข้าวคลีเรียบร้อยแล้ว นะครับเราก็ชิมเอาว่าจะเอาเปรี้ยวเอาหวานจะเอาเค็ม แล้วแต่เรานะครับ และนี่ครับสุดท้ายใส่อะไรครับ ใบมะกรูดครับ ดับคาวดับกลิ่นนะครับนี่ใส่ลงไปครับ นี่แหละครับซุปหางวัวสูตรบังนกนะครับเป็นสูตรที่ขายดีที่สุดในพัทยา ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวรอนะครับรอให้ หางวัวนี่ปนเข้าไปก่อนนะครับให้มันเดือดนะครับ นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเราจะ ยกไปเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับรอให้มันเข้าที่ก่อน นะครับ ที่ เอาละครับ ได้ที่แล้วครับได้ที่แล้ว นั่นแน่ข้าวกันแล้วนะครับซุปหางวัว นะครับสวยไหมครับดูดิเนื้อเอาละครับเราจะตักไปเสิร์ฟแล้ว นี่ดูครับดูดูดู นะครับนี่เขาเรียกว่าซุปหางวัวนะครับมันไม่เลี่ยนนะครับและไม่เหม็นคาว และที่สำคัญที่สุดครับใครที่ชอบ อ่ากินกับแก้มกินเล่นกินได้หมดนะครับซุปหางวัวนี่เป็นซุปที่ ปกติสูตรเขาไม่บอกกันนะครับแต่ผมวันนี้นะครับเราให้พี่น้องนะครับ ได้อันนี้กัน เอาละครับ โอเคครับนี่ครับเรามาดูนะครับว่าซุปหางวัวสูตรบังนกเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นเมนูที่ขายดีนะครับที่พัทยาของเรานะครับดูนะครับว่านี่พอเราเอามาใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราใส่อะไรครับ นี่ครับเราต้องใส่ ผักชีครับ โรยดับคาวนะครับ ผักชี นะครับแล้วก็ตามด้วยอะไรครับนี่ไงครับ กระเทียมเจียวนะครับที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้วนี่ใส่ลงไปครับ เห็นไหมครับกระเทียมเจียว นี่ครับซุปหางวัวแล้วตามด้วยอะไรครับพริกครับ พริกป่นนี่แหละครับใส่ลงไปจะเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เราชอบ เอาละครับนี่แหละครับเห็นไหมครับ รูปร่างออกมาเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นทำไงครับเราก็เสิร์ฟ เดี๋ยวดูนะครับ อ่า ให้ดูครับให้ดู ว่าน่าทานขนาดไหนครับซุปหางวัวร้านบังนกนะครับพัทยา เห็นไหมครับน่าทานไหมครับพี่น้อง ใครที่ผ่านไปผ่านมาพัทยามาทานได้นะครับ นี่ครับเราไม่มีเนื้ออื่นปนนะครับมีหางล้วนๆ เอาละครับสายแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดู ว่าอร่อยขนาดไหนดูครับนี่ครับ เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับเป่าหน่อย อ่า อืม เยี่ยมครับอร่อยมากนะครับออกเปรี้ยวๆมันๆนะครับโอเคครับ ร้านวันนี้นะครับคลิป ซุปหางวัวนะครับวิธีการทำซุปหางวัวของร้านข้าวแกงปักษ์ใต้มุสลิมพัทยาเรานะครับก็ถือว่า มาสอนวิธีการทำซุปหางวัวเป็นเมนูรสเด็ดสำหรับร้านเรานะครับก็หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้สนใจ การทำอาหารใต้นะครับหรือเจ้าของกิจการหรือใครก็แล้วแต่ที่อยากไปทำทานที่บ้านนะครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่ผมให้เป็นวิทยาทานคือมอบให้เป็นความรู้นะครับใครคิดไม่ออกครับเปิดเข้ามาดูในช่อง YouTube นะครับพิมพ์ชื่อร้านว่าร้านข้าวแกงปักษ์ใต้มุสลิมพัทยาบังนกจะออกทันทีเป็นช่อง YouTube นะครับฉะนั้นในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เป็นลูกค้าประจำที่มาทานที่ร้านของเราแล้วก็ขอขอบคุณท่านลูกค้าที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามของผมนะครับในร้านช่องของร้านข้าวแกงปักษ์ใต้มุสลิมบังนกของเรานะครับ เกือบพันคนแล้วครับก็ถือว่าขอบพระคุณมากนะครับที่ท่านมีน้ำใจนะครับอย่างน้อยท่านก็ได้ความรู้ตรงนี้ไปเอาไปประกอบนะครับเอาไปทำกินหรือเอาไปให้ทานในครอบครัวหรือเอาไปทำขายก็แล้วแต่ท่านนะครับท้ายที่สุดนี้ครับ ทางร้านต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้านะฮะทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ มาทานที่ร้านนะครับก็ขออวยพรขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขมีกำลังกายที่สุขแข็งแรงนะฮะห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีพบกันคลิปหน้าครับบังนกพัทยาครับ